คุณผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่ลานริเวอร์พาร์คไอคอนสยามนะครับแน่นอนว่าค่ำคืนแห่งความสุขแบบนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไอคอนสยามไม่ทำให้คุณผู้ชมผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่าในวันนี้นะครับไอคอนสยามได้เนรมิตลานริเวอร์พาร์คจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับจัดงาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นบรรยากาศณตอนนี้เริ่มคึกคักแล้วนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าบริเวณด้านหลังของผมเนี่ยก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาตินะครับทยอยเดินทางเข้ามาร่วมงานกันต่อเนื่องและที่สำคัญคือบริเวณด้านหลังนี้ครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นเวทีขนาด สามร้อยหกสิบ องศานะครับซึ่งถือว่าเป็นเวทีใหญ่ที่สุดและก็ สามร้อยหกสิบ องศาที่เห็นแบบรอบด้านอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครั้งแรกของไทยแน่นอนว่าอย่างที่บอกไปไอคอนสยามไม่ทำให้คุณผิดหวังครับในวันนี้มีศิลปินระดับโลกนะครับอย่างแบมแบมยุคยอนแล้วก็มาร์คต้วนนะครับที่จะมาร่วมแสดงและสร้างสีสันสร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมที่อยู่บริเวณไอคอนสยามรวมทั้งที่กำลังรับชมช่อง PPTV HD36 อยู่ณตอนนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมี พี พี กฤษนะครับรวมทั้งบิวกินก็จะมาร่วมร้องเพลงสร้างมินิคอนเสิร์ตในค่ำคืนสุดพิเศษแบบนี้ด้วยพร้อมกันนี้นะครับก็ยังมีนักแสดงชื่อดังนะครับอย่างคุณโบเมลดานะครับรวมทั้งคุณบัวขาวบัญชาเมฆที่เป็นนักมวยแชมป์โลกนะครับที่ในวันนี้ทั้งคู่ต่างควงแขนกันมาเพื่อที่จะมาแสดงความเป็นไทยบนเวที สามร้อยหกสิบ องศาด้านหลังผมนี้เลยนะครับเพื่อเป็นการยกระดับ Thailand Soft Power ให้ดังกึกก้องไปทั่วโลกในค่ำคืนนี้เลยอย่างที่บอกครับไม่ทำให้ผิดหวังที่สุดของที่สุดก็ต้องจัดที่ไอคอนสยามนี่แหละครับคุณผู้ชมเพราะว่าในวันนี้มีมหาปรากฏการณ์ระดับโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการจุดพลุรักโลกนะครับจำนวน ห้าหมื่น ดอกด้วยกันนะครับที่ยาวตลอดโค้งของแม่น้ำเจ้าพระยาวิวที่สวยที่สุด หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรแห่งนี้ด้วยพร้อมกันนี้นะครับก็จะมีการบินโดรนในรูปแบบ สาม ดี นะครับที่จะได้ให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศและการแปลอักษรของทางไอคอนสยามที่ได้มีการจัดทำขึ้นในก้าวเข้าสู่ศักราชในวินาทีที่ก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยากจะให้คุณผู้ชมได้ติดตามในค่ำคืนนี้นะครับต้องบอกว่าบรรยากาศณตอนนี้เริ่มที่จะคึกคักกันแล้วครับมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาตินะครับก็เข้ามาในงานอย่างต่อเนื่องมีการจัดโซนให้ได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับมีทั้งโซนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ด้านหลังนะครับที่จะเห็นเวที สามร้อยหกสิบ องศาเลยพร้อมทั้งเป็นโซนที่นักท่องเที่ยวที่เข้ามานะครับสามารถที่จะทยอยเข้ามาได้เรื่อยมานั่งรับชมการแสดงแล้วก็มาร่วมดื่มด่ำกับบรรยากาศในค่ำคืนนี้ได้นะครับคุณผู้ชมครับหากคุณผู้ชมนะครับยังไม่รู้ว่าอยากที่จะไปเคาน์ดาวน์ที่ไหนในค่ำคืนนี้นะครับผมอยากจะขอเชิญชวนครับมาที่ Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสี่ ที่ไอคอนสยามริเวอร์พาร์คแห่งนี้นะครับต้องบอกว่ายิ่งใหญ่จริงๆครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถที่จะเดินทางมาด้วยรถส่วนตัวรถประจำทางหรือว่าจาก บี ที เอส นะครับแต่ที่สำคัญคือที่นี่พิเศษหน่อยนะครับคุณผู้ชมพิเศษกว่าที่อื่นๆเพราะว่าสามารถเดินทางมาด้วยเรือก็ได้นะครับเรือก็จะมาจอดเทียบท่าบริเวณลานริเวอร์พาร์คจุดนี้เลยอยากจะให้คุณผู้ชมได้จับตาในค่ำคืนนี้กันครับและนี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดจากลานริเวอร์พาร์คของไอคอนสยามครับ
อ่าขอบคุณปริวัติโอ้โหยิ่งใหญ่แน่นอนนะคอนเสิร์ตก็ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็บรรยากาศเนี่ยก็เรียกว่าอลังการคืนนี้ที่ไอคอนนะ
ค่ะ เป็นบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะสวยงามแล้วก็มีการแสดงทั้งของศิลปินเอง
ใช่ อืม
แล้วก็การแสดงทั้งพลุทั้งโดรนด้วยค่ะ
พลุด้วย ครับ
อย่างที่บอกนะคะ ไอคอนสยามปีนี้เชิญชวนทุกท่านมาร่วมฉลองส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสี่ at ICONSIAM ตลอด สาม วัน สาม คืน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ก็คือวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว
อืม
ปีนี้พิเศษกว่าทุกปีเพราะว่าคืนวันนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาคมจะมีไฮไลท์ที่สุดแห่งความบันเทิงทุกมิติ โดยเฉพาะการแสดงโดรนกว่า สองพัน ลำในรูปแบบ ทรี ดี ประกอบเพลง ถ่ายทอดความมหัศจรรย์ ความรุ่งโรจน์เหนือแม่น้ำเจ้าพระยา ยิ่งไปกว่านั้นยังมีการแสดงพลุรักโลกกว่า ห้าหมื่น ดอก ความยาวเนี่ยถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรนะคะ ถือว่ายาวที่สุดในประเทศไทย โดยฝีมือโอกุจิ โยชิมาสะผู้กำกับการแสดงพลุมือทองระดับโลก ซึ่งเราจะได้สัมผัสรูปแบบพลุที่แปลกใหม่ สีสันเต็มตาเต็มอิ่มอารมณ์ เพื่อเป็นการก้าวสู่ปีใหม่ เป็นปีแห่งความรุ่งโรจน์และยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ
อ่าก็กลายเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของค่ำคืนนี้นะฮะที่ไอคอนสยามริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับอ่าใครสนใจก็แวะเวียนไปกันได้